สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็วันนี้มาพบกับผม P.S GAMIGN นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาจูนนะครับเอ่อคันนี้มันชื่ออะไรไลเคนเหรอผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยววันนี้จะจูนเจ้าไลเคนแจกนะครับก็ก่อนที่เราจะไปจูนนะครับเจ้าไลเคนคันนี้นะครับก่อนที่เราจะแจกกันนะก็ขออธิบายนะครับสำหรับคนที่อยากจะจ้างผมจูนรถนะครับสำหรับลงเซิร์ฟนะครับในรูปแบบ handling นะก็ถ้าใครที่จะจูนนะครับผมแนะนำนะครับขอเป็นไฟล์ที่อ่าเป็นลิงก์ดาวน์โหลดดีกว่าครับเป็นลิงก์ดาวน์โหลดแบบนี้ดีกว่านะครับคือลิงก์แบบนี้นะก็คือก๊อปมาไว้ใน Discord ได้เลยนะครับแล้วก็หรือไม่ถ้าเป็นไปได้ก็จะเป็นอ่าลิงก์แบบ อ่าตัวอย่างนะครับ ดี แอล ซี แบบนี้นะครับเป็น ดี แอล ซี แบบนี้นะตัวอย่างคือเป็นไฟล์ที่ยังไม่ได้มีการแก้ไขนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นไฟล์สำเร็จรูปนะครับอย่างแบบนี้นะอ่าอย่างนี้นะครับถ้าเป็นไฟล์สำเร็จรูปแบบนี้นะครับพร้อมใช้งานนะครับผมจะคิดอีกราคาหนึ่งนะถ้าเป็นไฟล์นะครับถ้าเป็นไฟล์ ดี แอล ซี นะยังไม่ได้มีการแก้ไขนะครับผมก็คิดในราคาแค่สองร้อยนะครับในการจูนนะครับแต่ ถ้าเป็นไฟล์สำเร็จรูปนะครับนะอันนี้ผมคิดในราคาห้าร้อยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่านะครับผู้เล่นหรือแอดมินนะครับหรือทีมงานบางคนนะครับที่ได้ทำการจูนนะครับแก้ไขไปแล้วนะครับผมถือว่าเป็นการแก้ไขนะครับงานที่ท่านทำนะเป็นการแก้ไขนะครับรถที่ท่านได้แก้ไขไปแล้วนะครับได้การจูนไปแล้วไปปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมไปแล้วนะครับผมก็ต้องมาแก้งานนะครับอันนี้ผมเรียกเป็นการแก้ไขงานนะอันนี้นะครับผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะแตกไฟล์แต่ยังไม่ได้แก้ไขอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ผมถือว่าท่านผู้ชมได้ทำการ อ่า แก้อ่าเขาเรียกแตกไฟล์สำเร็จรูปนะครับผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าท่านผู้ชมได้ทำการแก้ไขไปแล้วหรือยังนะครับแต่ผมก็คิดเป็นในรูปแบบแก้ไขนะครับอันนี้ก็ถ้าเป็นไปได้แนะนำเป็นลิงก์นะครับให้ผมดาวน์โหลดแบบนี้ดีกว่านะครับเป็นลิงก์หน้าเว็บนะครับหรือไม่ก็เป็นไฟล์นะครับ ดี แอล ซี มาให้ผมเลยนะครับผมจะทำการคิดในราคาแค่สองร้อยนะครับในการจูนต่อคันนะแต่ถ้าเป็นไฟล์สำเร็จรูปนะครับย้ำเลยนะครับก็คือราคาห้าร้อยนะครับผม นะจะในรูปแบบไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นไฟล์สำเร็จรูปนะครับผมก็คิดในราคาห้าร้อยนะครับผมตามนั้นมาเดี๋ยวเราไปดูนะครับในตัวเกมกันเลยดีกว่าว่าสมรรถนะของรถคันนี้จะเป็นยังไงแล้ววิ่งแรงขนาดไหนนะครับเดี๋ยวแจกกันด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวแจกกันเลยนะครับผมไปโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับก็นี่เดี๋ยวพามาดูนะครับนี่เจ้าคันนี้นะ ก็ทำการจูนแล้วนะครับเดี๋ยวจะขับโชว์นิดนึงนะครับผมก็อาจจะแลกๆน่วงๆหน่อยนะครับพอดีผมอ่า บันทึกหน้าจอด้วยนะครับแล้วก็เปิดโปรแกรมอื่นนะครับพ่วงไปด้วยหลายโปรแกรมเลยนะครับก็อาจจะ หน่วงๆนิดนึงต้องขออภัยนะครับนะไปเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ นี่เนี่ยเรื่องการเลี้ยวดูโอ้โหอย่างแรงนะครับผมถ้าใครสนใจคันนี้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้ล่างเลยนะครับ คือต้นจี๊ดมากนะเดี๋ยวผมอาจจะแบบปรับต้นลงอีกสักนิดนึงนะครับนี่แต่นี่คือจูนแจกนะใครถ้าใครสนใจนะครับจะไปลงเซิร์ฟนะก็ สามารถดาวน์โหลดไปกันได้เลยนะครับผม <laughs> ลวง นะครับนี่ แล้วก็นะครับ ยังไงเอ่ยเจ้าคันนี้นะครับ อ๋อลืมไปเจ้าคันนี้ผมไม่ได้ใส่เกราะนะก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว ปรับเป็น God Mode เลยแล้วกันนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้ตั้งให้มันแข็งแรงนะครับแล้วก็ไม่ได้ปรับเป็น God Mode ด้วยนะครับคันนี้ก็ไต่ขอบได้นะ คิดว่านะไต่ได้เห็นปะเออไต่ได้สบายๆเลย นะครับสามารถไต่ขอบได้นะ แล้วต้นจี๊ดด้วยนะครับ อ่าก็แรงนะครับ กระแทกกระแทก นี่ แล้วก็ถ้าใครสนใจที่อยากจะจูนนะครับแนะนำนะครับก็เป็นลิงก์นะครับเป็นลิงก์เว็บสำหรับโหลดนะครับโดยไม่มีการแก้ไขนะครับ อ่าแล้วก็ก่อนที่จะจูนนะครับผมก็ขออนุญาตบอกก่อนนะครับก็คือจะจูนเฉพาะเลี้ยวดีเบรกดีนะครับออกตัวดีก็คือจูนให้มันสมดุลนะครับ จะไม่มีการจูนในรูปแบบที่แบบว่ากระเด้งออกจากรถยากหรือ อ่าการตกรถหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็ไอ้พวกนี้จะเป็นเกี่ยวกับสคริปต์แล้วนะครับจะไม่เกี่ยวกับการจูนนะอันนี้ย้ำนะครับผมจะมีเรื่องอ่าโช้คนิดหน่อยนะครับช่วงลงช่วงล่างนิดหน่อยนะครับอะไรอย่างนี้นะแล้วก็เลี้ยวดีเบรกดีนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากจะจูนนะครับทัก Discord เข้ามาได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ ก็คือแบบออกตัวเลี้ยวปุ๊บนี่เลี้ยวขวา เห็นไหมไม่มีเลี้ยวพลิกไม่มีเลี้ยวแล้วท้ายสะบัดเห็นปะ นะครับเลี้ยวปุ๊บแล้วก็แตะคันเร่งไปต่อได้เลยเห็นปะ เอ้ย นี่ นะครับเจ้าไลเคนคันนี้นะครับผม นี่ครับประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจเจ้าคันนี้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ดาวน์โหลดด้านล่างได้เลยนะครับก็ย้ำนะถ้าใครอยากจะไปเล่นในตัวเกมก็เอา handling นะครับก๊อปข้อมูล handling ไปใช้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครอยากจะเอาไปลงเซิร์ฟนะครับก็สามารถเอาไปลงได้เลยนะก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ โอเคนะครับวันนี้คงคงต้องขอตัวลาไปเพียงแค่นี้นะครับถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันนะครับสวัสดีครับ